สวัสดีค่ะ ทุกคนเห็น mark นี้ไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นคนรถคนแก่ของคนญี่ปุ่นนะคะ อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปขับรถนะคะ จะต้องติดสติกเกอร์แบบนี้ค่ะ เพราะทุกคนจะเข้าใกล้ไม่ได้ หรือว่าความเร็วจะมากกว่านี้ไม่ได้ จะถือว่าคนขับข้างหลังก็ต้องระวังด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะมี mark แบบนี้ติดไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ของคนอายุมาก อายุมากของคนอายุมากของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็จะขับรถแบบนี้ติดสติกเกอร์แบบนี้เพื่อความปลอดภัยติดดีมากเลยนะคะ กฎแบบนี้ ถ้าขับรถคันใหม่ ถ้าเพิ่งขับใหม่ก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวนะคะ จะเป็นอีกสติกเกอร์หนึ่งค่ะ คือประเทศเขาจะระบบระเบียบคือเรียบร้อยมากนะคะ เนี่ยค่ะ คนแก่ก็จะประมาณนี้ค่ะขับนะคะ คือคนรอบข้างต้องต้องระวังเองค่ะ ไม่ใช่คนแก่ระวังนะคะ ใช่ค่ะ คือระบบเขาจะดีมากค่ะ ชอบระบบแบบนี้นะคะ ความรู้จากญี่ปุ่นนะคะ